สวัสดีครับนักเรียนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกโดยคุณครูก๊อฟนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะครับคุณครูก็มีคลิปหนึ่งคลิปนะครับอยากให้นักเรียนเข้าไปดูก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับคุณครูได้แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะครับเป็นคลิปของ Start D นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพิสูจน์ว่าทำไมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยถึงเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ หากใครยังไม่ได้เข้ารับชมนะครับก็เข้าไปรับชมคลิปสักนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันส่วนนักเรียนนะครับคนไหนที่ ได้ไปดูคลิปแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มเรียนต่อกันเลยนะครับ จากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับเขาบอกว่าขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ตรงนี้ขอเน้นย้ำนะครับขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่านักเรียนจะได้ใช้ข้อมูลตัวนี้อีกยาวนานมากนะครับ คราวนี้ ขอพูดเรื่องเกี่ยวกับการนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์นะครับเขาบอกว่าข้อหนึ่ง หาขนาดของมุมที่ไม่ได้ระบุอ้าวทำยังไงล่ะคุณครูทำยังไงล่ะครับคราวนี้ มุมที่ไม่ได้ระบุนะครับถามว่าตอนนี้ในหนึ่งรูปที่เขากำหนดมาให้เนี่ย รูป ขอสบนะครับตัวเนี้ย ให้มุมมันทั้งหมดสามมุมสามเหลี่ยมมีสามมุมนะครับแต่เขาระบุขนาดของมุมมาเพียงแค่สองมุมนะครับ คือยี่สิบเก้ากับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเขาต้องการหาว่ามุมที่ไม่ได้ระบุเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่น เราต้องพิจารณาก่อนว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ อะไรนะครับ อ่าถูกต้องครับเขาบอกว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา คำว่ารวมกันหมายความว่าอะไรครับ ใช่ครับเป็นการบวกนั่นเอง คราวนี้เราก็เอาแต่ละมุมที่เขาระบุมาให้เนี่ย มียี่สิบเก้า องศาโอ้โหลายมือสวยมากครับ บวกกับ เจ็ดสิบเจ็ดองศา บวกกับมุมที่ไม่ทราบค่า มุมไม่ทราบค่าเป็นมุมอะไรดีเขียนเป็นอะไรดี อ่ะเป็นสี่เหลี่ยมละกันไม่ทราบค่า ถามว่ามุมสามมุมเนี่ยรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ อ่าบางคนเก่งมากเลยครับรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถามว่าหนึ่งร้อยแปดสิบมาจากไหนครับ หนึ่งร้อยแปดสิบมาจาก ถูกต้องครับมาจากนี่ครับข้างบนเนี่ยขนาดของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับหมายความว่าทั้งสามมุมเนี่ย รวมกันยังไงก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแต่คราวนี้เราต้องการทราบว่าไอ้มุมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ถามว่าตอนนี้เรารู้กี่มุมแล้วครับ ใช่ครับสองมุม คือยี่สิบเก้ากับเจ็ดสิบเจ็ดถามว่ามุมยี่สิบเก้ากับเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยรวมกันไปกี่องศาครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกยี่สิบเก้าบวกเจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดสิบเจ็ดได้ หนึ่งร้อยหกองศาครับ ถามว่าหนึ่งร้อยหกองศารวมกับอะไรอยู่ครับ ใช่ครับรวมอยู่กับมุมที่เราไม่ทราบค่า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ไปเขียนช้านิดนึงนะครับพอดีใช้เมาส์คลิกนะครับ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา คราวนี้คุณครูสงสัยว่าเอ๊ะ หนึ่งร้อยหกเนี่ยเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ ติ๊กตอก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  หนึ่งร้อยหกจะเพิ่มอีกเท่าไหร่นะถึงจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หนึ่งร้อยหกเพิ่มอีกเท่าไหร่จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าเพิ่มอีกเจ็ดสิบสี่ครับเพิ่มอีกเจ็ดสิบสี่ถามว่าเจ็ดสิบสี่เนี่ยคือค่าของอะไรครับ ใช่ครับเจ็ดสิบสี่คือมุมที่เราไม่ทราบค่านั่นเอง มุมที่ไม่ทราบค่าแสดงว่ามุมไม่ทราบค่าเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับมีค่าเป็นเจ็ดสิบสี่องศานั่นเองนะครับ